สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับท่านจะใส่ตลับแล้วนะครับเนี่ย ล้างได้แค่นี้แหละครับท่าน สองรอบครับท่านล้างได้แค่นี้แหละครับท่าน คืนถ้าทำการล้างมากกว่านี้นะผมกลัวว่ามันจะเป็นอย่างอื่นไปครับท่าน เดี๋ยวนี้เห็นไหมออกสีแดงๆแล้วครับท่านมันเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วครับท่านผมก็เลยไม่กล้าที่ทำการล้างอีก ปกติแล้วจะล้างเหรียญนี่ต้องให้มันครบสี่รอบครับ เราต้องดูลักษณะของเหรียญด้วยนะครับว่ามันดำปีมากน้อยเพียงไหนครับเห็นไหมสองรอบก็ยังไม่ออกเลยครับใน คิวปนิเกิลนี่ ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ครับ ว่ารอยดำปียังเห็นชัดเจนอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านเอาเก็บไว้อย่างนี้ก่อนครับถ้ามันสกปรกอีกสัก เท่าไหร่แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับท่านตอนนี้ยังเห็นเงาวับเลยครับโดยเฉพาะสีทองใสวิ้งทีเดียวครับท่านสวยงามประการนะครับสำหรับแบบนี้ครับท่านล้างแค่สองรอบเองนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญปีพศนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน บอกตรงเลยว่า ถ้าเป็นเหรียญที่ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายาก และสวยงามแบบนี้แล้วก็ท่านไปให้เขาเนี่ย ตามเพจต่างๆครับพี่น้องตามเพจใน Facebook นะครับอย่าเอาที่ช่อง YouTube นะครับท่านช่อง YouTube นี่ผมเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ผมดูแทบทุกช่องครับ ไปไปมาๆนี่เขาเอาแต่เหรียญแปลกทั้งนั้นครับท่านเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรกลับอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าเป็นเหรียญ เออเร่อข่อยหรือยังไงแบบนั้นนะครับท่านมันแปลกๆนั่นแหละที่เขา รับซื้อกันครับแต่ถ้าเป็นปีพศเนี่ยอยู่ที่ใน Facebook ครับท่าน ในเฟซครับตามกลุ่มต่างๆเลยครับท่านกลุ่มไหนก็แล้วแต่ท่านเข้าไปหาดูครับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ที่กลุ่ม รับซื้อขายเหรียญอะไรก็แล้วแต่ครับท่านท่านจะได้ รู้ทันทีเลยว่าเขารับซื้อเหรียญปีนั้นปีนี้ราคาเท่าไหร่พศนั้นราคาเท่าไหร่พศนี้ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับท่าน ผมเข้าไปดูในกลุ่มต่างๆเยอะไปหมดแล้วครับท่านไม่มี ทำงานไปด้วยดูไปด้วยครับบางวันก็ไม่ได้ดูเลยครับท่านดูมานานแล้วครับท่านตั้งแต่ ห้าปีก่อนครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญเหรียญนี้ครับท่านเป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย จิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามประการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหครับนี่ครับ เหรียญที่ทำกันแล้วจะเห็นอะไรชัดเจนหมดนะครับท่านโดยเฉพาะนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบนี่ไม่มีการสึกหรอเลยครับพอทำการล้างแล้วครับ ตอนที่ยังไม่ทำการล้างครับจะไม่ค่อยเห็นขอบเฟืองเท่าไหร่ครับท่านดูสิครับนี่สุดยอดไหมไม่มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางเลยครับท่านแต่ขอบเหลี่ยมนี่มีแน่นอนครับท่านเห็นไหมขอบเหลี่ยมครับมีแน่นอนนะครับเนี่ยแบบนี้ครับแต่ตรงกลางไม่มีเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน ด้านหลังนะครับนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสำหรับอักษรเบรลที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับท่าน สองห้าสี่สามนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่หกครับท่าน อันดับที่หกนะครับท่านสำหรับสองห้าสี่สามนี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับเจดีย์วัดอรุณครับดูตรงนี้ครับเนี่ยมีรอยนูนเห็นไหมเห็นชัดเจนไหมนี่ครับดูตรงนี้ดีกว่าครับเห็นชัดเจนครับนี่ครับรอยนูนตรงนี้ครับ รอยนูนขึ้นมาของเจดีย์นะครับถ้าเห็นรอยนูนแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับ เหรียญนี้เห็นอยู่นะครับแต่เลือนลางมากครับท่านไม่ชัดเออชัดเจนนะครับนี่มันต้องมาดูแบบนี้เห็นชัดเจนนะครับนี่ครับพลิกกลับมาแบบนี้ครับ นี่นะครับเหรียญสมบูรณ์แบบครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทครับท่าน เจ็ดร้อยบาทนะครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากห้าร้อยห้าสิบบาท ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเจ็ดร้อยบาทไปแล้วนะครับ สำหรับปีสองห้า สี่สามนี่นะครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับไม่เท่าไหร่ครับตกอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ